สินเชื่อเงินด่วน มังกรสินมั่นคงนะครับเป็นบริษัท ที่ให้บริการสินเชื่อด้านเงินทุนสำรองระยะสั้น หรือว่าฉุกเฉิน ชั่วคราวนะครับสำหรับ เจ้าของกิจการร้านค้าห้างร้านทั่วไปที่มีใบประกอบการ นะครับเท่านั้น ไม่ตรวจสอบ statement ไม่เช็คเครดิตบูโรไม่เช็คแบล็คลิสต์ ไม่เก็บ เงินมัดจำล่วงหน้าใดๆนะครับไม่มี การเข้าไปเก็บดอกเบี้ยให้วุ่นวายอนุมัติง่ายไม่ยุ่งยากนะครับเพียงแค่ท่านมีคุณสมบัติดังนี้ ประกอบธุรกิจที่เป็น ของตัวเอง นะครับมีจดทะเบียนการค้ายิ่งดีนะครับมีเอกสารการประกอบธุรกิจ มีหน้างานบริษัทโรงงานออฟฟิศ ที่สามารถตรวจสอบได้ มีที่อยู่อาศัย ชัดเจนและมั่นคงนะครับสินเชื่อเงินด่วนมังกรสินมั่นคงนี้ เขารับให้ ปรึกษานะครับรับคำปรึกษาเรื่องเงินด่วน เรื่อง ธุรกิจหมุนเวียนนะครับ ก็ ติดต่อสอบถาม ไปทางเพจของเขาเลยนะครับชื่อว่า สินเชื่อเงินด่วน คุณมั่นคง คุณมังกรสินมั่นคงนะครับขอโทษขออภัย นะครับเป็นเพจ เงินกู้เงินด่วน นะครับกู้ได้ทุกอาชีพ นะครับ เอกสารก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับ พนักงานประจำพนักงานประจำนี่เขา ไม่รับนะครับ เขารับแต่อาชีพอิสระอย่างเช่นเปิดอู่ซ่อมรถเปิด ร้านขายของ ขนาดใหญ่ขายของชำนะครับที่มีจดทะเบียนมีที่อยู่หน้าร้านชัดเจนนี่สามารถกู้ได้ นะครับแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าการจะขอสินเชื่อ ต่างๆนานา ต้องไปขอ ยื่นกู้ที่สาขาเท่านั้นนะครับจะไม่มีแบบสมัครแบบออนไลน์แบบ เพจทางเพจหรือว่า call center นะครับหรือว่าเบอร์โทร เพราะว่ามิจฉาชีพ มักจะปลอมแปลงมาในรูปแบบของ เพจปลอม นะครับแล้วก็ ไลน์ add ไลน์ ให้เราโอนเงินก่อน นะครับมีค่าทำเอกสารมีค่าทำสัญญาอันนั้นคือมิจฉาชีพ นะครับโปรด ระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่ตรวจสอบเครดิตบูโร นะครับเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง จะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้ เพื่อนๆพี่ป้าน้าอา น้องๆพี่ๆได้รับชมกัน เป็น <coughs> ระยะระยะนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมสนใจสินเชื่อตัวไหนก็เข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับมีทั้งสินเชื่อเงินด่วนสินเชื่อ แอปกู้เงินสินเชื่อ ในระบบนอกระบบมีหมดนะครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่